สิ่งที่หลายคนนะครับกังวลนะครับ สำหรับคนใหม่ที่เริ่ม ดูแลสุขภาพนะครับกลัวว่ากินอาหารไม่คลีนนะครับแค่มื้อ2มื้อต่ออาทิตย์นะครับจะทำให้สุขภาพพังนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ กะเพราไก่กรอบนะครับ บางทีผมก็ใส่กะเพราคะน้าไก่กรอบนะครับ แปลกไหมนะกะเพราคะน้าไก่กรอบมัน <laughs> ผมสั่งเองนะครับพิสดารมากแล้วก็ไข่ดาวนะครับ นี่ก็คืออยู่ที่ศูนย์อาหาร เราะ โอ้ขออภัยนะครับดารุนอามีนนะครับก็อยู่ถ้าเรามาจากก็คือมาจากซีคอนสแควร์นะครับสมมุติว่าเรามาจากบางกะปิที่จะไปซีคอนสแควร์นะครับ ก่อนที่จะไปถึงซีคอนสแควร์ซ้ายมือขวามือเราจะมีมัสยิดนะครับเราไปยูเทิร์นกลับมานะครับชื่อมัสยิดดารุนอามีนนะครับก็คือนี่ก็คือชื่อร้านบังเล็กนะครับซึ่งถ้าคุณเข้าอยู่ที่มัสยิดดารุนอามีนนะครับคุณก็จะเห็นนะครับร้านศูนย์อาหาร ของมัสยิดแล้วก็มีร้านอาหารต่างๆนะครับหลายร้านนะครับก็มีเก้าอี้นั่งเป็นโรงอาหารนะครับก็คือนี่ก็คือร้านของบังเล็กดารุนอามีนนะครับซึ่งการที่ก็คืออันนี้ไม่ได้เป็นอาหารที่คลีนนะครับแต่ก็คือนานๆทีกินนี่ครับร้านบังเล็กนะครับ อาหารตามสั่งนะครับเนี่ยมีร้านอาหารส้มตำไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวอะไรมันจะมีข้างหลังผมอีกนะครับหลายร้านมากเยอะมากนะครับ สิ่งที่คนใหม่กังวลนะครับในการเริ่มดูแลสุขภาพกลัวว่าจะกินอาหารไม่คลีนนะครับจะทำให้สุขภาพพัง ในชั่วข้ามคืนนะครับมันไม่ได้ทำให้สุขภาพพังได้เร็วขนาดนั้นนะครับ แต่การที่คุณกลัวอาหารที่ไม่คลีนมันก็ดีอย่างนะครับสำหรับคนใหม่นะครับมันจะมีเรื่องของแคลอรี่ที่มันเยอะขึ้นไง ก็ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นในจานนี้ครับก็คือสมมุติว่านี่ก็คือไม่คลีนนะครับกะเพรานะครับใช้น้ำมันพืชก็คือไข่ดาวก็ใช้น้ำมันพืชนะครับ มันไม่คลีนนะครับ และก็มันมีผงชูรสด้วยนะถ้าเราสั่งนะไปสั่งก็ไม่ต้องใส่ผงชูรสนะบอกเขาก็ผัดตามนี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าเราไปสั่งแบบคลีนนะครับแต่มันจะยุ่งยากผมจะสั่งมันมีร้านประจำอยู่ที่ผมเคยสั่งนะครับก็คือใช้น้ำเปล่านะครับ หรือใช้น้ำซุปนะครับ ผัดไก่นะครับปรุงนะครับแล้วก็ใช้น้ำซุปหรือน้ำเปล่านะครับต้มไข่ดาวนะครับนี่คือจริงๆร้านที่เขาทำให้ผมประจำเดี๋ยววันไหนผมจะมารีวิวให้ดูนะครับก็คือมีอยู่ร้านหนึ่งครับนี่กะเพราไก่ไข่ดาวนะครับเหมือนเดิมเขาก็รู้ทันทีเลยนะครับเขาจะใช้น้ำเปล่านะครับผัดไก่ปรุงรสก็คือไม่ใส่ผงชูรสนะครับนิดก็คือใส่ซอสใส่อะไรนิดหน่อยให้เพียงพอมีรสชาติ ไม่แตกต่างจากก็คือที่เรากินใส่ชูรส ก็คือที่ใช้น้ำมันก็คือผัด ไม่แทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับนี่ก็คือ ร้านบังเล็กนะครับข้อดีของเขาก็คือไก่เขาไม่เป็นไก่กรอบแต่เป็นไก่ที่นุ่มมากนะครับแล้วก็ทำเป็นกะเพรานะครับโอ้โหแซ่บมากนะครับไข่ดาวด้วย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้มากินนะครับลองมาแวะดูนะครับกินหมดจด ถึงหยดสุดท้ายนะครับนี่ดูเห็นไหมครับ ว่างๆก็ลองแวะดูนะครับ ร้านบังเล็ก มัสยิดดารุ้ลอามีนศูนย์อาหารนะครับ กินอาหารไม่คลีนนะครับ มันไม่ได้ทำให้สุขภาพพังในชั่วข้ามคืนนะครับ สัปดาห์หนึ่งครั้งสองครั้งได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณไปแดกน้ำตรงน้ำตามันนั่นไอชิบหายเลย